เพื่อนบัวเสี่ยงตายแรกพบจบที่ Mouth to Mouth แค่เจอกันครั้งแรกก็ทำเอาตกที่ไม่ใช่ตกหลุมรัก แต่ดันเป็นตกสะพานกันซะแล้วสำหรับพระนางเคมีสดใส เพื่อนคณินชอบประดิษฐ์และบัวนรินทิพย์สกุลอ่องอำไพในละครฟีลกู๊ดอ้อมฟ้าโอบดิน แค่พระเอกนางเอกเจอหน้ากันครั้งแรก ก็เกิดเหตุเสี่ยงตาย พากันตกสะพานจมน้ำกันซะแล้ว โดยฉากนี้ยกทีมไปถ่ายทำกันถึงจังหวัดราชบุรี ที่สำคัญจะบอกว่าเป็นคิวสุดโหดสำหรับเพื่อนและบัวเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะเล่นฉากนี้ฉากเดียวตั้งแต่1 ทุ่มจนถึงตี 2กันไปเลย แถมยังเป็นฉากทรมานใจในความเสียวสุด เพราะทั้งบัวและเพื่อนจะต้องติดสลิงห้อยต่องแต่งอยู่ริมสะพานกลางแม่น้ำ งานนี้ทั้งคู่บอกถึงจะโหดแค่ไหน แต่จะสู้ไปด้วยกัน โดยฉากนี้จะเป็นตอนที่ทอฟ้า บัว เดินเหม่ออยู่กลางสะพาน จนเกิดเหตุรองเท้าแสนแพง หล่นลงไปติดอยู่ตรงขอบสะพาน ด้วยความเสียดายของตามสไตล์คุณหนูไฮโซ จึงพยายามปีนสะพานเอื้อมไปเก็บ มือที่จิกขอบสะพานเอาไว้ เลยหลุดซะงั้น จากที่คิดว่าร่วงแน่ ก็มีมือของขุนเขา เพื่อนที่เอื้อมมาคว้ามือของทอฟ้าเอาไว้ได้ทันท่วงที ก่อนที่จะอาสาเป็นคนเก็บให้ โดยทอฟ้าอาสาช่วยจับยึดไว้อีกแรง แต่ทอฟ้าตัวบางร่างเล็ก มีหรือจะทนถ่วงน้ำหนักไหว สุดท้ายทั้งคู่เลยตกลงน้ำไปทั้งคู่ ตอนซ้อมจังหวะสลิงว่ามีทีมงานคอย save คอยอยู่ใกล้ๆว่าเสียวแล้ว ขอบอกว่าบัวยังกรี๊ดคอแทบแตกด้วยความกลัว เพราะไม่เคยต้องห้อยต่องแต่ง อยู่กลางแม่น้ำที่มืดมิดขนาดนี้ ขนาดให้เกาะขอบสะพานลองเล่น ลองซ้อมบทกัน บัวยังสั่น จิกสะพานปูนจนปูนจะแตกอยู่แล้ว พอทุกคนดึงตัวบัวขึ้นมา ในระยะปลอดภัยหายเสียว สาวบัวถึงกับเข่าอ่อน บอกใจสั่นหมดเลย ทั้งๆที่รู้ว่าติดสลิงแล้วมั่นใจแล้วว่าปลอดภัย แต่พอต้องออกไปลอยอยู่กลางอากาศ ใจมันก็สั่นอยู่ดี ไม่ต่างกับเพื่อนที่แม้จะเป็นผู้ชายสายบู๊เจอมาทุกรูปแบบ แต่พอต้องมาติดสลิงห้อยอยู่ ก็ทำเอาเสียววาบอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะตรงเป้ากางเกงที่ต้องบอกว่าทั้งดึงทั้งรั้ง พอได้พักก็ถึงกับขาสั่นไปเหมือนกัน ถ่ายทำคัดสลิงกว่าจะเสร็จ ได้ภาพจนครบ ก็ปาเข้าไป 3-4 ชั่วโมง ก็ต้องไปลุยตกน้ำตกท่า ลากกันขึ้นมาผายปอดกันริมฝั่ง เนื่องจากเพื่อนช่วยบัวขึ้นจากน้ำแล้วเกิดการไม่หายใจ งานนี้เลยได้ช็อตสุดเด็ดแมนของเพื่อนที่เป็นฮีโร่หนึ่งเดียวในคืนนี้ของบัวเลยก็ว่าได้ เรื่องราวต่อจากนี้จะขนาดไหน ต้องไปรอติดตามชมในละคร อ้อมฟ้าโอบดิน ออกอากาศตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤษภาคม 2565 เวลา 19 นาฬิกา ทางช่อง 3 กด 33